สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกวันพุธและวันศุกร์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ STU Channel แห่งนี้นะครับสำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแนะนำหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.กฤษณารุ่งโรจน์วณิชรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ของมสธ.ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้มาชวนอาจารย์คุยถึงหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาเน้นปริญญาโทนะครับวันนี้นะครับเอาก่อนอื่นนะครับแม้เรามองทั่วๆไปเนี่ยมองว่า
อือฮึ ใช่ค่ะ
เรื่องของการเกษตรเนี่ยสำคัญมากต่อประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
อยากจะถามว่าเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ของมสธ.เนี่ยมีจุดเด่นตรงไหนครับ
ค่ะคือในเรื่องของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์เนี่ยเราก็จะสอนเน้นในเรื่องของการเกษตรนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของสหกรณ์เป็นหลักเพราะว่าเกษตรกับสหกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนก็มันก็ไปด้วยกันนะคะเพราะการเกษตรเป็นเรื่องของการผลิตใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการผลิตพืชผลิตสัตว์นะคะหรือว่าเรื่องของป่าไม้แล้วมันก็มีเรื่องของธุรกิจเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีเรื่องของงานส่งเสริมการเกษตรนะคะที่มันอยู่ในสาขาของเกษตรศาสตร์ทีนี้ในส่วนของสหกรณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นการรวมกลุ่มเพื่อที่จะนำผลผลิตเกษตรออกไปขายในกลุ่มคนที่เขาอาจจะไม่ได้รวยมากหรือว่าไม่ได้ทำการผลิตที่มันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากอย่างเนี้ยนะคะแต่เขาก็รวมกลุ่มกันเพื่อให้มีปริมาณผลผลิตเยอะขึ้นแล้วก็ออกไปขายและในขณะเดียวกันในเรื่องของการซื้อปัจจัยการผลิตถ้าเป็นสหกรณ์เนี่ยซื้อเข้ามาเนี่ยซื้อล็อตใหญ่มันก็ซื้อได้ถูกกว่าแล้วก็สมาชิกก็ไม่ได้เอากำไรกันเองมันก็เป็นการมีปัจจัยการผลิตเข้ามาใช้ในช่วยในการผลิตของตัวเองค่ะมันก็ไปด้วยกันเกษตรกับสหกรณ์
ครับ นะฮะก็มีความสำคัญนะและเชื่อมโยงกันด้วยนะ
นะคะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
ถ้าผม มองในแง่ของการสอนในระดับปริญญาตรีกับระดับบัณฑิตศึกษาที่เราเน้นปริญญาโทวันนี้นะครับที่พูดคุยกันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม
มีความเหมือนความแตกต่างกันยังไง
ถ้าเป็นการเรียนในหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยเราก็จะเรียนในลักษณะของทฤษฎีหลักการความรู้เบื้องต้นความรู้ทั่วไปที่เป็นการปูพื้นให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะคะว่าการเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะมันครอบคลุมแค่ไหนเพราะว่าบางคนก็ยังตีความว่าเกษตรเนี่ยมันแค่พืชหรือเปล่าแต่จริงเกษตรมันก็เป็นเรื่องพืชเรื่องสัตว์แล้วก็ป่าไม้เนี่ยเราก็รวมเข้ามาในเกษตรด้วยเหมือนกันเพราะมันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมคะเป็นพวกพืชที่อยู่ในป่าแต่ว่ามันมีการเอามาใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้มันมีคุณค่าขึ้นมาได้อย่างเนี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจการเกษตรมันก็เกี่ยวโยงเพราะว่าพอผลิตแล้วมันก็ต้องมีการจำหน่ายนะคะอันนี้แล้วก็เสร็จแล้วเรื่องส่งเสริมการเกษตรอีกคือคนที่ทำการเกษตรเนี่ยบางทีเขาก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในการผลิตนะคะทีนี้คนที่ เป็นพวกเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานทางด้านส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็เป็นผู้ที่จะช่วยเอาเทคโนโลยีนี้มาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรนะคะมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงในส่วนนี้นะคะ และทีนี้อาจารย์ถามว่าถ้าเรียนระหว่างป.ตรีกับป.โทใช่ไหมคะถ้าเป็นป.ตรีก็เรียนภาพกว้างภาพรวมทั้งหมดอย่างนี้
ครับ
แต่พอมาปริญญาโทเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เน้นหนักนะคะเจาะลึกลงไปละถ้าสมมติว่าเราเลือกเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตพืชเนี่ยมันก็จะไปถึงตอบคำถามเรื่องของการที่เรามีปัญหาเรามีข้อสงสัย มันก็จะโยงไปสู่การมีการวิจัยนะคะการวิจัยก็อาจจะเป็นวิจัยชิ้นใหญ่ก็คือเป็นวิทยานิพนธ์ด้วย
อืม
นอกจากเรียนเนื้อหาวิชาการที่มันเป็น coursework แล้วนะคะก็มีวิทยานิพนธ์ที่จะต้องทำการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะหรือถ้าเป็นงานชิ้นเล็กหน่อยก็เป็นค้นคว้าอิสระแบบนี้ค่ะที่จะเป็นการเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วพอเรียนแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้หลักการเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยว่ามันต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็เรื่องของการเอาสถิติเข้ามาใช้ ซึ่งปริญญาโทเนี่ยจะเน้นหนักพวกนี้มากกว่าปริญญาตรีค่ะ
อืมครับผมมองว่าเรื่องของระดับปริญญาโทนี้เป็นการเรียนในเชิงลึกลงไปนะ
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะอือฮึ
แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเรื่องของ stat เรื่องของสถิติก็สำคัญนะเราเอาสถิติมาจับในเรื่องของการเรียนการสอนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะใช้ในการตอบปัญหาการวิจัยได้หลายๆอย่างค่ะอืม
อืมครับชัดเจนนะฮะถ้าพูดถึงภาคการศึกษานี้นะครับจะเปิดหลักสูตรอะไรกันบ้างครับ
อือฮึค่ะ อือฮึ ค่ะของสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ถ้าในระดับปริญญาโทเนี่ยเราก็จะมี3หลักสูตรนะคะก็เป็นหลักสูตรเกษตรศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยก็จะมีของแขนงวิชาส่งเสริมการเกษตรกับแขนงวิชาการจัดการการเกษตรนะคะแล้วก็มีหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตซึ่งเป็นของแขนงวิชาสหกรณ์นะถ้าในเรื่องของส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็แน่นอนก็เรียนรู้ในเรื่องของการที่จะออกไปส่งเสริมเกษตรกรใช่ไหมคะเขาก็จะเรียนในเรื่องของสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมนะคะเรื่องของหลักการส่งเสริมอย่างในระดับประเทศมีเรื่องของนโยบายอะไรยังไงนะคะในเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็ในระดับนานาชาติว่าเขาทำกันอย่างไรเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราก็จะเน้นว่าภาครัฐเป็นผู้จัดหาให้ใช่ไหมคะหรือมีกรมส่งเสริมการเกษตรอย่างเนี้ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นพวกเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดใช่ไหมคะพวกนี้ที่เขาจะเข้าไปพบเกษตรกรแล้วก็นำองค์ความรู้ด้านการเกษตรด้านเทคโนโลยีอะไรต่ออะไรข่าวสารการเกษตรต่างๆเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นระดับต่างประเทศบางแห่งเนี่ยเขาทำเป็นธุรกิจคือเกษตรกรจะต้องจ่ายเงิน
ครับ
ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องมีองค์ความรู้ครบทุกด้านที่จะส่งเสริมให้กับเกษตรกรได้อย่างเช่นถ้าเกษตรกรเขาไม่รู้เรื่องการทำบัญชีเลยนะคะจะคิดต้นทุนผลตอบแทนอย่างไรเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเรียนรู้ที่จะไปส่งเสริมตรงนี้ไปอธิบายให้เกษตรกรได้และอย่างนี้เกษตรกรก็จะคาดหวังสูงว่าถ้าเขามาแล้วเขาต้องได้คำตอบในทุกเรื่องนะคะหรือการผลิตที่ต้องให้ได้ตามมาตรฐาน
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีคำว่ามาตรฐานเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมคะ
ฮะ
ทั้งมาตรฐานในกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็มาตรฐานของตัวสินค้าที่ได้จากกระบวนการผลิตนะคะก็จะมีการแยกไปว่าถ้าเป็นมาตรฐานของพืชชนิดนี้จะเป็นอย่างไรของสัตว์อย่างนี้จะเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะคะแต่ละประเทศก็มีมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าเกษตรกรเขาบอกว่าโอเคเขาผลิตแล้วเขาอยากจะส่งไปขายประเทศนั้นประเทศนี้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็จะต้องอธิบายได้ว่า คุณจะต้องทำอย่างไรในแต่ละกระบวนการให้ได้ออกมาเป็นมาตรฐานแบบนี้อย่างนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเกษตรกรคาดหวังสูง เขาจ่ายเงินใช่ไหมคะเขาก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจน อันนี้เราก็จะสอนให้นักศึกษาได้เห็นว่าภาพของแต่ละประเทศเนี่ยลักษณะวิธีการอะไรมันก็แตกต่างกันไป ซึ่งก็ไม่แน่วันใดวันหนึ่งข้างหน้าประเทศเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ อันนี้นักศึกษาจะได้มีองค์ความรู้อะไรตรงนี้เอาไว้ว่ากระบวนการวิธีการอะไรมันเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
อันนั้นก็เป็นของเอกส่งเสริมการเกษตรนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นของในส่วนของการจัดการการเกษตรนะคะ เราก็จะมี 4 กลุ่มวิชา เพราะว่าเรื่องของการเกษตรเนี่ยเราก็มีทั้งพืช มีทั้งสัตว์ มีทั้งธุรกิจเกษตร มีทั้งป่าไม้และสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ
ถ้านักศึกษาที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตพืชนะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นว่าโอเค คุณก็ต้องมีความรู้นะคะในกระบวนการผลิตพืชเนี่ยมันจะต้องมีการทำอย่างไรเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ได้ว่า ตัดสินใจอย่างไรนะคะ วางแผนอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำดำเนินการผลิตทั้งกระบวนการอย่างไร เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตออกมาให้ได้ตามที่ตลาดต้องการ ให้มันมีคุณภาพแบบนี้นะคะทั้งปริมาณและคุณภาพอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็มีความตื่นตัวในเรื่องของอาหารปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วในขณะที่เวลาเราผลิตเนี่ยเราก็ต้องสู้กับศัตรูพืช
อา
อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำอย่างไรแล้วให้มัน balance กันให้ได้ใช่ไหมคะให้ได้ผลผลิตออกมาในขณะที่ผู้บริโภคก็พึงพอใจ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็มีคุณค่าทางโภชนาการมีอะไรหลายๆอย่างแบบนี้นะคะ แล้วในขณะที่สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน ตอนนี้เราจะเห็นว่าอากาศมันก็แปรปรวนค่อนข้างเยอะ
อาแปรปรวนมากครับ
อันนี้มันมีผลกับการผลิตทางด้านการเกษตรโดยตรงแบบนี้ แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะคะ เพราะว่าไอ้เรื่องความแปรปรวนของอากาศเนี่ยมันก็จะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วในส่วนของการผลิตสัตว์ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการผลิตนะทั้งในฟาร์มนอกฟาร์มทำอย่างไรให้ได้ตามมาตรฐาน ในเรื่องของสุขาภิบาลใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการดูแลเรื่องของอาหาร เพราะว่า อาหารที่ให้สัตว์กินเนี่ยมันเป็นต้นทุนการผลิตอย่างหนึ่งนะและทำอย่างไรให้มันกินแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแปลออกมาเป็นเนื้อเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเก็บผลผลิตอันนี้ออกมาจำหน่ายได้เลยพวกนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้กันนะคะทีนี้ในส่วนของธุรกิจการเกษตรนะธุรกิจการเกษตรเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการบัญชีเรื่องของการจัดการเรื่องขององค์กรธุรกิจแบบต่างๆใช่ไหมคะในเรื่องของการตลาดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ในส่วนของทรัพยากรป่าไม้สิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของป่าไม้เนี่ยมันก็มีทั้งลักษณะของป่าธรรมชาติแล้วก็ป่าปลูกหรือว่าที่เขาทำสวนป่าใช่ไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่าจะทำสวนป่าเราก็ต้องเรียนรู้ว่าแล้วเราจะคำนวณยังไงเราจะคิดต้นทุนยังไงแล้วจะวางแผนการผลิตยังไงเพราะว่าเคยได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่า
ครับ ครับ
อย่างต้นสักเนี่ย ปลูกรุ่นพ่อนะแต่คนใช้ประโยชน์นี่คือรุ่นลูกใช่ไหมคะเพราะมันต้องใช้เวลานานมากในการเจริญเติบโตแบบนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะต้องวางแผนการเงินยังไงใช่ไหมคะเราจะต้อง
อา อารุ่นลูกครับอืม ครับ
วางแผนเราจะต้องคำนวณยังไงเพื่อที่ว่าลงทุนไปแล้วแล้วคนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะมาเก็บผลประโยชน์ตรงนี้ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของถ้าเป็นป่าธรรมชาติเนี่ยทำอย่างไรที่จะทำให้อนุรักษ์มันไว้ให้มันยั่งยืนนะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับระบบนิเวศนะคะและในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะจัดให้มันเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้อีกนะคะอย่างตามอุทยานต่างๆที่เขาเปิดให้คนเข้าไปเที่ยวอย่างเงี้ยและที่ล่าสุดที่เรามีปัญหากันเรื่องช้างมันออกมาเหยียบรถ
ครับ ครับ
<laughs> ใช่ไหมคะอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องจากการจัดการใช่ไหมคะเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ยทำอย่างไรให้คนกับสัตว์ป่าเนี่ยสามารถที่จะอยู่กันได้โดยไม่มีปัญหาต่อกันอะไรแบบนี้ค่ะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของศาสตร์เรื่องขององค์ความรู้ที่มันก็ต้องเรียนแล้วต้องทำความเข้าใจกันนะคะ
<laughs> อา อาการจัดการ อยู่ร่วมกันได้นะ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งของในแขนงวิชาการจัดการการเกษตรที่เรามีให้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นของบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตของสหกรณ์นะคะก็อย่างว่าเรื่องของสหกรณ์นี่เขาก็จะเรียนรู้ในเรื่องของ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เรื่องของกลยุทธ์นะคะการจัดสหกรณ์แล้วก็รูปแบบต่างๆของสหกรณ์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสหกรณ์มันก็ไม่ได้มีแค่สหกรณ์การเกษตรใช่ไหมคะมันก็มีสหกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับ โอ้นะฮะน่าเรียนทั้งนั้นเลยนะฮะก็จำแนกออกได้หลายหลักสูตรนะก็มีส่งเสริมการเกษตรนะการจัดการการเกษตรแล้วผมพูดสั้นๆนะสหกรณ์นะครับ
ค่ะ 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 สหกรณ์ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะการจัดการการเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าแขนงนะ
ค่ะแตกย่อยออกไปเป็นอีกกลุ่มย่อยใช่ค่ะ
แตกย่อยอยู่ในร่มเดียวกันเยอะมากทีเดียวโอ้น่าเรียน
ค่ะ เพราะอย่างคำว่าเกษตรมันกว้างอย่างที่บอกอะค่ะ <laughs> มันได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ได้ทั้งธุรกิจเกษตรได้ทั้งป่าไม้ค่ะ
อา ครับอันนี้ก็คงจะต้องดูนะว่าท่านเป็นบุคลากรประจำการที่ทำงานราชการต้องส่งเสริมอะไรหรือเปล่าก็เรียนส่งเสริมการเกษตรไปได้
อือฮึ ใช่ค่ะ
แต่หากว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจอาชีพส่วนตัว
อือฮึ
ก็เรียนเรื่องการจัดการการเกษตรก็ไม่เลวนะ
ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
ครับ
ค่ะ
มาพูดถึงเรื่องของการเรียนบ้างวิธีการเรียนนะครับมีรูปแบบการเรียนการสอนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะในรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยเนื่องจากเราเป็นมหาวิทยาลัยเปิดเรามีการจัดการเรียนการสอนแบบทางไกลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการผลิตสื่อเป็นตำราหรือที่เราเรียกว่าเอกสารการสอนเนี่ยอันนี้ก็เป็นสื่อหลักที่ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะอ่านศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองได้นะคะแต่ทีนี้เราก็ไม่ได้ปล่อยให้นักศึกษาเนี่ยนั่งอ่านอยู่กับบ้านเฉยๆนะคะเราก็มีการจัดสัมมนาเสริมนะคะการสัมมนาเสริมเนี่ยเราก็จะมีประเด็นมอบให้นักศึกษาเป็นการบ้านไปทำก่อนแล้วก็นัดหมายกันว่าให้มาเจอพบเจอกับอาจารย์แล้วก็เพื่อนนักศึกษานะคะเพราะว่าการมาสัมมนาเสริมเนี่ยมันเป็นการฝึกอย่างหนึ่งว่า1คุณได้รู้จักค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ 2คุณรู้จักการเขียนร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเพราะว่าเราจะบอกกันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนสมัยใหม่จะเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็น
ครับ อา
ใช่ไหมคะเรื่องของการให้ทำสัมมนาเนี่ยเรามีรายงานใช่ไหมคะนักศึกษาต้องทำเป็นและที่สำคัญอีกอย่างคือมาแล้วต้องนำเสนอเป็น
<laughs> ครับ อืม
อันนี้สำคัญใช่ไหมคะเวลาเราไปทำงานเนี่ยบางทีถ้าเขาถามอะไรขึ้นมาคุณออกไปนำเสนอซิว่าคุณมีความคิดยังไงหรือคุณเห็นยังไงอะไรแล้วคุณมีแผนการจะทำงานอะไรถ้านำเสนอไม่เป็นเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันในการที่เราจะได้เลื่อนฐานได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนอะไรใช่ไหมคะ
ครับใช่ ครับ
เพราะไม่งั้นก็ให้คุณอยู่ในระดับล่างๆอย่างนั้นไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็เป็นการสอนให้นักศึกษาเนี่ยได้มี
อา
ทักษะทางด้านพวกนี้นะคะ แล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยมาเจอกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามานั่งฟังอาจารย์บรรยายอย่างเดียว แต่นักศึกษาเนี่ยก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่ตัวเองไปค้นคว้า แล้วทุกคนก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ แชร์เรื่องทักษะเรื่องอะไร หรือว่าองค์ความรู้ที่แต่ละคนมีค่ะ คือสมัยนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเรียนเนี่ยฟังจากอาจารย์เป็นหลัก แต่เราอยากจะให้นักศึกษา เพราะว่านักศึกษาของเราก็หลากหลายนะคะ บางคนเนี่ยมีประสบการณ์ตรงในไร่นาใช่ไหมคะ
ครับ
บางทีเนี่ยทฤษฎีว่าอย่าง แต่พอถึงเวลาเนี่ยเราเล่นกับสิ่งมีชีวิตนะ ถ้าเราทำการเกษตรเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็เปลี่ยนใช่ไหมเราไม่สามารถจะติดยึดว่าอย่างนี้จะต้องเป็นแบบนี้เสมอไป
อา
มันไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่1บวก1ต้องเป็น2ตลอดนะคะ
ครับ
แต่เราเล่นกับสิ่งมีชีวิตเพราะสถานการณ์เปลี่ยนบางทีสิ่งอะไรต่างๆทำให้มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละก็เป็นโอกาสดีที่ทั้งนักศึกษาทั้งอาจารย์เนี่ยเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืมครับแหมฟังที่อาจารย์กฤษณาพูดมาเนี่ยก็เห็นความแตกต่างอย่างหนึ่งนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ในระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทเนี่ยก็จะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและอาจารย์
ใช่ค่ะ
มากนะฮะก็คือปริญญาตรีนี่เราอาจจะไม่ค่อยได้พบกันนะแต่ปริญญาโทเนี่ยอ้อมีมากกว่า
อือฮึ อือฮึน้อยค่ะอือฮึ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสื่อหลักๆล่ะครับใช้อะไรบ้าง
ค่ะ สื่อหลักๆเนี่ยเราจะมีเอกสารการสอนนะคะก็ที่เราเรียกว่าประมวลสาระนะคะประมวลสาระนี่ก็จะมี3เล่ม
ครับ
เล่ม1ก็คือหน่วยที่1ถึง5แล้วก็หน่วยที่6ถึง10แล้วก็11ถึง15ก็3เล่มนะคะแล้วก็จะมีแนวการศึกษา ซึ่งแนวการศึกษาเนี่ยเหมือนกับย่อประมวลสาระลงมาเป็นสาระสังเขปให้นักศึกษาที่บางคนเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องอ่านโดยละเอียดเพราะว่าเขาอาจจะมีพื้นความรู้อะไรมาบ้างอยู่แล้วนะคะอ่านจากแนวการศึกษาเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วว่าโอเคประเด็นอะไรบ้างที่สำคัญอย่างเนี้ยนะคะแต่ถ้าต้องการรายละเอียดต้องการยกตัวอย่างต้องการดูอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมก็มีครบอยู่ในประมวลสาระนะคะอันนี้เป็นสื่อเอกสารการสอนที่เป็นสื่อหลักนะคะแล้วเราก็อาจจะมีการทำเป็น
อืม ครับ
e-learning นะคะที่
อืม
e-learning นี่ก็จะมีปฏิสัมพันธ์นะคะก็คือนักศึกษาเนี่ยเข้าทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปโหลดดูในชุดวิชาที่มีจัด e-learning เนี่ยแล้วก็จะมีอาจจะเป็นบรรยายเสร็จแล้วก็มีการตั้งคำถามให้นักศึกษาลองตอบดูว่าฟังแล้วเนี่ยคุณมีพื้นความรู้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือว่าก่อนที่จะเข้ามาศึกษาเนี่ยคุณรู้อะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะมีคำถามให้ก่อนแล้วพอเสร็จแล้วจากคำถามเนี่ยพอคุณลองตอบดูแล้วเราก็มีเฉลยให้นักศึกษาก็จะรู้ว่าโอเคเราเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะหรือว่าไอ้สิ่งที่เราเข้าใจมันคลาดเคลื่อนไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้มีปฏิสัมพันธ์ในส่วนนี้นะคะหรือว่าอย่างถ้าเป็นวิชาเอกของส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขาก็นิยมที่จะใช้วิธีการมีการปฏิสัมพันธ์กลุ่มนะคะคือนักศึกษากับอาจารย์ก็จะนัดเวลากันนะคะว่าโอเคสมมติว่าวันพุธนะ2
ครับ
ทุ่มทุกคนมานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกคนเข้ามานะคะ Skype คุยกัน
อา
แล้วก็เสนอประเด็นนี้อาจารย์ให้ประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนแสดงความคิดเห็นซิเป็นยังไง พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่มหาวิทยาลัยก็ได้แบบนี้ค่ะ
อืม
คือเราก็พยายามที่จะมีสื่ออื่น
ครับ
ๆ ที่จะช่วยเอื้อให้นักศึกษาในการที่จะได้มีการเรียนที่ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับถ้าพูดถึง e-learning เนี่ยนะครับบางคนบอกว่าแหมตอนเช้าต้องทำงานนะกลับถึงบ้านก็หลังจากที่ดูแลครอบครัวแล้วจึงจะมีโอกาสมา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ดังนั้นเนี่ยศึกษากลางคืนได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ คือเวลาไหนก็ได้ที่สะดวก ตรงนี้ก็คือหมายความว่าถ้านักศึกษาเรียนในระบบมสธเนี่ย นักศึกษาเป็นใหญ่จริงๆนะคะ คือเป็นคนที่จะจัดการตัวเอง จัดการชีวิตตัวเองว่าช่วงเวลาไหนจะทำอะไรนะคะ ช่วงเวลาไหนอยากจะอ่านเอกสารการสอน ช่วงเวลาไหนจะเข้าไป e-learning เพราะว่าเราจะมีเปิดให้ตลอดเวลาที่นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปได้ เพียงแต่ว่าเวลาส่งงานเนี่ยเราก็ต้องมีกฎระเบียบกันนิดหน่อยว่าโอเค งานชิ้นนี้จะต้องส่งภายในวันนี้
อา
อย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการฝึกวินัยให้นักศึกษาด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่านอกจากการเรียนการสอนเรื่องวิชาการแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องของวินัยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอะไรพวกนี้สอดแทรกลงไปด้วย
อาชัดเจนนะครับเรียนกับมสธต้องมีวินัยมีคุณธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อา
<laughs>
พอมาถึงเรื่องของหลักสูตรอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถามเลยนะครับบางคน
ค่ะ
อยากจะเลือกแต่ว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่าแผนกและแผนขมันคืออะไรให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อย
โอเค ค่ะ คือเรามีการแบ่งนะคะว่าหลักสูตรนี้เราจะมีแผนกก็คือแผนกเนี่ยนอกจากเรียนในเนื้อหาชุดวิชาที่เป็นวิชาเฉพาะอันนั้นแล้ว เราก็มีเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นงานวิจัยชิ้นใหญ่นะคะที่นักศึกษาก็มีเวลาให้ทำอาจจะบางคนก็ทำเสร็จภายในปีหนึ่งนะคะ ถ้าวางแผนดีๆนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลา 2 ปี 3 ปี อันนี้ก็แล้วแต่หัวข้อด้วย แล้วแต่ความยากง่ายในสิ่งที่นักศึกษาสนใจ แล้วก็ความถนัดของนักศึกษาเอง ความพร้อมในสิ่งที่นักศึกษามีด้วยนะคะ อันนี้คือทำวิทยานิพนธ์ ถ้าเป็นแผนขอนะคะ จะเรียนชุดวิชาเพิ่มขึ้นมาอีก1ชุดวิชา แต่ว่าจะมีเป็นงานวิจัยชิ้นเล็กๆที่เราเรียกว่าค้นคว้าอิสระนะคะ ซึ่งทำให้เสร็จภายใน1ภาคการศึกษาแบบนี้นะคะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ทีนี้คนที่จะทำวิทยานิพนธ์หรือว่าคนที่ทำค้นคว้าอิสระเนี่ยนักศึกษาก็ต้องดูตัวเองว่าเราสนใจในเรื่องอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเราต้องการโจทย์ใหญ่คำตอบเยอะอย่างนี้ก็น่าจะไปทำวิทยานิพนธ์นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการค้นคว้าที่ค่อนข้างที่จะลึก แล้วก็มีการตอบคำถามหลายๆคำถาม
อืม
วัตถุประสงค์ของการวิจัยมีหลายข้อใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบคำถามหลายอย่างเสร็จแล้วมันก็ได้ประโยชน์มาหลายอย่างเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นค้นคว้าอิสระนี่อาจจะสนใจแค่ประเด็นเดียว
อืม ครับ
มันก็เป็นงานวิจัยชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยหรือถ้าจะไม่วิจัยก็ได้นะคะ อาจจะใช้วิธีค้นคว้าจากเอกสารนะคะเป็นวิจัยเอกสารอย่างนั้นก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องไปทำการทดลองในแปลงนะคะ อาจจะใช้วิธีไปเก็บข้อมูลกับเกษตรกรเป็นวิจัยเชิงสำรวจนะคะไม่ต้องวิจัยเชิงทดลองก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นการ ทำเป็นชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอย่างสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีของเราเนี่ยเราก็ผลิตเป็นเครื่องมืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งแบบนี้ก็ได้ก็เป็นค้นคว้าอิสระอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
ครับ
นะคะค่ะก็ค่อนข้างหลากหลายทีนี้ถามว่านักศึกษาเนี่ยก็มักจะคิดว่าแล้วจะทำวิทยานิพนธ์เรื่องอะไรดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าอยู่ที่ความสนใจของนักศึกษาเป็นหลักนะคะไม่ใช่ความชอบของอาจารย์นะคะอันนี้สำคัญเนอะใช่ไหมคะคือถ้านักศึกษาสนใจเรื่องอะไรเนี่ยเราก็มาคุยกันบอกเนี่ยอยากทำเรื่องอย่างนี้โอเคเราก็จะแนะนำให้
โอ้ <chuckles> สำคัญครับ ครับ
ว่าอย่างนี้วางแผนการทดลองแบบนี้สิหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่ใช่ให้อาจารย์เป็นคนตัดสินใจว่าคุณไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะอันนี้เนี่ยนักศึกษาเองจะต้องรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพขนาดไหนใช่ไหมคะมีความพร้อมอะไรอย่างสมมุติว่าอยากจะทำแปลงทดลองแล้วถ้าไม่มีแปลงอะถ้าไม่มีพื้นที่ของตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยทำงานอยู่ในสถานีวิจัยอยู่แล้วมีแปลงทดลองโอเคได้เลยถ้าเขาคุยกับเจ้านายแล้วเจ้านายสนใจด้วยอยากรู้คำตอบอันเนี้ยคุณก็ทำอันนี้เป็นวิทยานิพนธ์ก็ได้แบบเนี้ยค่ะอือฮึค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ แต่บางคนก็อาจจะมองเรื่องของวิทยานิพนธ์จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะ
ใช่ค่ะใช่
จากการทำงานของเขาเอง
ใช่ค่ะอือฮึ
อ๋อนะฮะแล้วถ้าหากว่ามองการเรียนแผนกนี่ก็คือน่าจะเข้มข้นกว่าแผนขออยู่นะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้การวิจัยเชิงลึกมากกว่าค่ะอือฮึ
ครับ ทีนี้ก็ทราบข้อมูลพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ทีนี้อยากสมัครเรียนแล้วครับอยากจะถามถึงเรื่องของใบสมัครและก็ช่องทางการสมัครทำได้ยังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับใบสมัครนี่ก็โหลดได้จากหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ www.stou.ac.th นะคะดาวน์โหลดใบสมัครมาได้เลยแล้วก็กรอกแล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ง่ายที่สุดเลยค่ะส่งมาที่สำนักบัณฑิตศึกษานะคะของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนี่แหละค่ะแล้วก็เขาก็จะกระจายมาให้สาขาวิชาเองเขาก็จะคัดดูว่าเป็นของสาขาวิชาไหนเขาก็จะส่งให้นะคะและทีนี้เวลาที่กรอกใบสมัครมานะคะเทคนิคเนอะทำอย่างไรว่าให้อาจารย์อ่านแล้วสนใจอยากจะรับเข้ามาเรียนนะคะประเด็นก็คือว่า1ก็กรอกให้ครบสิคะมีกี่คำถามก็ตอบมาให้หมดนะคะอย่าเว้นว่างให้เราสงสัยแล้วเราก็หาคำตอบไม่ได้นะคะแล้วบางทีเราก็บอกให้ระบุมาเลยนะอยากเรียนแผนกหรือแผนขอนะคะแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมพอไปถึงจุดหนึ่งอยากเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้แต่ทีนี้การแผนกแผนขอเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าจำนวนคนจะเรียนอะไรเท่าไหร่เราจะได้บริหารจัดการกันได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะในเรื่องของการแบ่งอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรพวกนี้นะคะ
เทคนิคหน่อย ครับ ครับ
แล้วก็ในเรื่องของบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีบอกว่าให้เขียนมานะว่าโครงร่างวิทยานิพนธ์เนี่ยที่หรือหัวข้อวิจัยที่สนใจอยากจะทำหัวข้อค้นคว้าอิสระที่อยากจะทำเนี่ยคืออะไรนะคะคือเขียนมาแต่ถามว่าพอเขียนมาแล้ววันนึงอยากเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้แต่ตอนนี้น่ะคือเราอยากจะรู้ว่าอย่างของแขนงการจัดการการเกษตรเนี่ยมันมีทั้งเรื่องพืชเรื่องสัตว์เรื่องป่าไม้เรื่องธุรกิจเกษตรเราก็อยากจะทราบคร่าวๆอะค่ะว่านักศึกษาเนี่ยสนใจที่จะไปทางด้านไหนเราจะได้บริหารจัดการกันในสาขาวิชาได้ถูกนั่นเองค่ะ
อา อืมครับโอ้นี่ก็มีเขาเรียกว่าเทคนิคแนะนำเหมือนกันนะจริงๆแล้วมสธนี่ก็มีปรัชญาปณิธานคือเปิดโอกาสทางการศึกษาดังนั้นฟังที่อาจารย์พูดมาวันนี้ก็คือพิจารณาจากใบสมัครนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คุณวุฒินะคะก็จบปริญญาตรี จากสาขาวิชาอะไรก็ได้ เพราะว่าถ้าเรียนมาไม่ตรงแล้วก็มีวิชาปรับพื้นฐานให้ทั้งนั้นนะคะ ก็เรียนเพิ่มอีกปรับพื้นฐานอีกสักหนึ่งชุดวิชา ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเข้าไปเรียนต่อนะคะ แล้วก็เกรดก็ 2.3 ขึ้นไปนะคะ จะมีองค์ความรู้มาก่อนหรือไม่มีไม่เป็นไรนะคะ จะทำงานตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไร แต่ถ้ามีความสนใจแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นอยากจะมาเรียนเราก็ยินดีรับค่ะ
โอ้นะฮะ
ค่ะ
คุณสมบัติของผู้ที่สนใจจะมาสมัครเรียนนี้ก็เปิดกว้างนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเรียนจบปริญญาตรีทางด้านเกษตรมาโดยตรงก็ยังเรียนได้
ไม่จำเป็นค่ะอือฮึ
ครับทีนี้พูดถึงการตอบรับของหลักสูตรที่ผ่านมานะครับเชื่อแน่ว่าบัณฑิตเนี่ยมีจบการศึกษาไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ เยอะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่อย่างคนที่ทำงานด้านการเกษตรโดยตรง อย่างเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เยอะพอสมควรที่มาเรียนต่อเพื่อที่จะปรับวิทยาฐานะของตัวเองนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานในกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรก็เยอะ อย่างกรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้นะคะ ก็มาเรียนในเรื่องของแขนงการจัดการการเกษตรแบบนี้ เพราะว่าเขาจะได้ไปต่อยอดในงานของเขาได้นะคะ แล้วก็คนที่อยู่ของกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็มี ก็มาเรียนทางด้านสหกรณ์ แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็มีคนอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางด้านนี้ แต่ว่าสนใจ คือมองว่าสักวันหนึ่งเบื่องานที่ทำอยู่ และอยากจะไปทำด้านการเกษตร อย่างเนี้ยก็มีที่มาเรียนกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็นักศึกษาของเราก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ แล้วเวลาถ้าคนที่จบตรงเนี่ย คนที่ทำงานที่ตรงทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วออกไปจบออกไปเนี่ย ปรากฏว่าก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอะไรเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานอย่างดีค่ะ
อืม ครับแสดงว่าเขาเรียกว่าวุฒิการศึกษาของมสธโดยเฉพาะหลักสูตรเนี่ยนะครับเป็นที่ยอมรับของสังคมนะฮะเป็นที่รู้จักแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเอาละครับเวลาในส่วนท้ายนี้ประมาณสัก1นาทีจะได้นะฮะให้อาจารย์กฤษณาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าเชิญชวนท่านที่สนใจมาสมัครเรียนดีกว่า
ค่ะ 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 ก็อยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าคิดว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับด้านการเกษตรเนี่ยนะคะ ก็ลองมาสมัครเรียนของมสธ.ดู เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าชั้นเรียนทุกวัน ถ้าเรามีงานการทำอยู่แล้ว เรามีภาระงานอย่างอื่นเนี่ย ก็มาสมัครแต่ว่าก็แบ่งเวลาให้ดีนะคะ ว่าช่วงเวลาไหนที่จะศึกษา ช่วงเวลาไหนที่จะทำงานประจำนะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนเราก็มีหลักสูตรที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายตามความสนใจอะค่ะ อยากจะเรียนอะไรก็มาเลือกเรียนดูนะคะ และตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเกษตรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปากท้องของคนโดยตรงนะคะ เราจะต้องผลิตเพื่อที่จะเลี้ยงทั้งตัวเราเองแล้วก็คนทั้งโลกนะคะ มันก็คงเป็นวิชาชีพที่มันทิ้งไม่ได้ค่ะ
นะครับอีกนิดเดียวนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยตอบสั้นๆก็ได้นะครับว่าแพงหรือเปล่าครับในการเรียน
ค่ะ ค่ะ ไม่แพงหรอกค่ะ ถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยไม่แพงจริงๆนะคะ สักประมาณทั้งหมดเนี่ย 100,000 ได้มั้งคะ ทั้ง
ตลอดหลักสูตรนะครับ
ตลอดหลักสูตร แต่ขอโทษนะคะ อาจารย์จำตัวเลขไม่แม่น แต่คิดว่าไม่แพงแน่นอนค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับก็เลือกมสธนะครับคิดถึงมสธครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่นำเสนอในวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจจะสมัครเรียนกับสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มสธก็ติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.กฤษณารุ่งโรจน์วณิชนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ